ชายที่มีชื่อว่า Roy Raymond นะครับต้องการซื้อชุดชั้นในให้ภรรยาของเขา แต่เขาอายเกินกว่าจะไปซื้อในห้างสรรพสินค้า เขาจึงได้คิดไอเดียใหม่ขึ้นมากับธุรกิจชุดชั้นใน เขาได้ทำการเปิดร้านที่มีชื่อว่า Victoria's Secret และสามารถทำเงินได้กว่า ห้าหมื่น เหรียญในปีแรก หลังจากนั้นก็ได้เปิดร้านอีก สาม แห่ง ซึ่งหลังจากนั้นอีก ห้า ปี เขาก็ได้ขายบริษัทให้กับ Leslie Wexner นะครับในราคา สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทุกอย่างดูเหมือนจะจบแบบ Happy Ending แต่ สอง ปีต่อมาบริษัทที่เขาขายไปมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ และ Roy Raymond ก็ได้จบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดจากสะพานโกลเด้นเกต เรื่องราวของชายคนนี้กับแบรนด์ Victoria's Secret จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Inspirational stories for your ears.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าประวัตินักธุรกิจนักธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับใน อี พี นี้ก็มีเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับก็คือ Roy Raymond ที่เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์อย่าง Victoria's Secret ซึ่งต้องบอกว่าที่กล่าวไปข้างต้นนะครับในตอนแรกเนี่ยเป็นบทสนทนาระหว่างชอนปาร์เกอร์และมาร์คซักเกอร์เบิร์กจากภาพยนตร์ชื่อดัง The Social Network นะครับในฉากดังกล่าวเนี่ยซักเกอร์เบิร์กได้ถามชอนว่าทำไมแฟนสาวของเขาเนี่ยถึงดูคุ้นหน้านักนะครับ แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นนางแบบของ Victoria's Secret นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้สอนให้รู้ว่าแรงผลักดันความมานะอุตสาหะของเราในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่สักสิ่งหนึ่งนะครับ อย่างที่ซักเกอร์เบิร์กได้ทำการสร้าง Facebook นั้น มันสามารถที่จะทำให้แนวคิดหรือไอเดียเนี่ยไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ซึ่งไม่มีตัวอย่างแนวคิดใดที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ได้ดีไปกว่าเรื่องราวของ Roy Raymond เว็กซ์เนอร์และ Victoria's Secret นั่นเอง และนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับเรมอนนะครับในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่คือเรมอนเนี่ยได้เข้าไปในห้างสรรพสินค้านะครับเพื่อเลือกซื้อชุดชั้นในให้ภรรยาของเขา แต่เขากลับเจอชุดที่พิมพ์ลายดอกไม้ที่น่าเกลียดเอามากๆนะครับ ซึ่งเขาจินตนาการว่าหากภรรยาของเขาเนี่ยใส่ไปคงยิ่งน่าเกลียดแย่ โดยเฉพาะหากอยู่ภายใต้แสงไฟนีออน ซึ่งสีหน้าท่าทางของพนักงานขายที่มีต่อเรมอนเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนผิดนะครับที่มาซื้อชุดชั้นในให้ภรรยาของเขา นั่นเองที่ทำให้เขาได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับเพราะคิดว่าผู้ชายหลายๆคนน่าจะประสบปัญหาเดียวกัน เรมอนในวัย สามสิบ ปีจึงได้มองเห็นโอกาสในการสร้างตลาดใหม่ นั่นคือร้านชุดชั้นในที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกสะดวกใจในการเข้าไปช้อปปิ้ง เรมอนได้จินตนาการไปถึงห้องแบบส่วนตัวสไตล์วิกตอเรียนะครับซึ่งเต็มไปด้วยไม้สีเข้มและพรมแบบตะวันออกรวมถึงผ้าม่านไหม เขาจึงได้เลือกที่จะใช้ชื่อวิกตอเรียนะครับเพื่อให้เกี่ยวข้องกับยุควิกตอเรียและ secret ของวิกตอเรียที่ถูกซ่อนไว้ภายในนั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้วยเงินออมและเงินกู้ยืมจำนวน แปดหมื่น เหรียญสหรัฐจากครอบครัว เรมอนและภรรยาของเขาเนี่ยเช่าพื้นที่ในห้างสรรพสินค้าเล็กๆในพาโลอัลโตรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับและถือกำเนิดสาขาแรกของ Victoria's Secret ขึ้นต้องเรียกได้ว่าการถือกำเนิดขึ้นของ Victoria's Secret เนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างของวงการชุดชั้นในนะครับเขาได้สร้างแคตตาล็อกที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงได้จากทั่วประเทศ เรมอนได้เปิดร้านอีก สาม แห่งในย่านซานฟรานซิสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ โดยบริษัทมียอดขายกว่า สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เพียงไม่นานเนี่ยเขาก็ต้องพบกับปัญหาใหญ่ เมื่อสูตรลับของเรมอนนั้นใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปนะครับ และ Victoria's Secret กำลังจะล้มละลาย เลสลี่ เว็กซ์เนอร์นะครับ ชายผู้บุกเบิกชุดกีฬาในตลาด mass เขามีร้านที่มีชื่อว่า The Limited นะครับ ในตอนเริ่มต้นธุรกิจ เว็กซ์เนอร์อายุได้เพียง ยี่สิบ ปีเพียงเท่านั้น โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เขาได้เปิดร้านที่ขายเฉพาะชุดกีฬาเพียงอย่างเดียว ซึ่งการมองการไกลของเว็กซ์เนอร์นั้นได้ผลนะครับ The Limited เนี่ยได้ขยายจนมีสาขา สิบเอ็ด สาขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด สาขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เว็กซ์เนอร์เองเนี่ยกำลังมองหาลู่ทางในการขยายไปสู่แบรนด์ใหม่ๆ ขณะที่ไปเยี่ยมสาขาหนึ่งของ The Limited นะครับในเมืองซานฟรานซิสโก เขาก็ได้เจอกับร้าน Victoria's Secret ซึ่งมีชุดชั้นในที่มีความเซ็กซี่มากๆ ในแบบที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อนเลยก็ว่าได้เว็กซ์เนอร์นั้นมองทะลุปลุกโปร่งเป็นอย่างมากนะครับกับธุรกิจของ Victoria's Secret ที่มุ่งเน้นไปที่แคตตาล็อกที่ดึงดูดใจผู้ชาย ต้องบอกว่าเรมอนนั้นล้มเหลวในการดึงดูดใจลูกค้าตัวจริงที่เป็นผู้หญิงทำให้เขาประสบกับปัญหาเว็กซ์เนอร์เองเนี่ยมองว่าผู้หญิงจะรู้สึกอึดอัดที่ร้าน Victoria's Secret มากพอๆกับที่เรมอนรู้สึกอึดอัดในร้านชุดชั้นในแบบเดิมๆตามห้างสรรพสินค้านั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามเว็กซ์เนอร์เนี่ยกลับมองเห็นศักยภาพของ Victoria's Secret ที่มีโอกาสที่จะเติบโตได้ในอนาคต เขาจึงเข้าซื้อกิจการต่อจากเรมอนด้วยราคา หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ วิธีการแรกที่เขามาปรับปรุง Victoria's Secret ก็คือทำการศึกษาร้านบูติกชุดชั้นในจากฝั่งยุโรปนะครับ ซึ่งลูกค้าผู้หญิงมองว่าชุดชั้นในนั้นเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน เว็กซ์เนอร์นั้นมั่นใจว่าถ้าผู้หญิงอเมริกันมีชุดชั้นในที่เซ็กซี่และราคาไม่แพงแบบเดียวกับผู้หญิงในยุโรปเนี่ยพวกเขาก็จะอยากสวมใส่มันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ เขาได้ปรับโฟกัสธุรกิจของ Victoria's Secret ใหม่ โดยให้เน้นไปที่ตลาด mass มากขึ้น โดยใช้สภาพแวดล้อมในการช้อปปิ้งใหม่แบบที่เรมอนเนี่ยได้ออกแบบมา แต่เพิ่มสิ่งที่ขาดไปนั่นก็คือการดึงดูดใจกลุ่มลูกค้าผู้หญิง ซึ่งนั่นจะสามารถสร้างความต้องการในตลาดที่เพิ่มมากขึ้นได้ ในที่สุดแนวคิดของเว็กซ์เนอร์เนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับ มันคือร้านค้าที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจจากอังกฤษที่ผู้บริโภคชาวอเมริกันเนี่ยต่างหลงไหลไปกับมัน แคตตาล็อกซึ่งถูกปรับให้สะท้อนภาพลักษณ์ใหม่กับนางแบบที่ดูเหมือนเพิ่งจะเดินแบบอยู่ในหนังสือโวกและสินค้าใหม่อย่าง Miracle Bra นะครับได้กลายเป็นสินค้าขายดีแบบฉุดไม่อยู่เลยในแทบจะทันทีหลังจากวางจำหน่ายได้ไม่นาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Victoria's Secret ได้กลายเป็นบริษัทมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ โดยมีร้านค้า หกร้อยเจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศ เว็กซ์เนอร์เองเนี่ยได้ปรับแต่งภาพลักษณ์ใหม่ของบริษัทนะครับ ซึ่งทำให้ในที่สุด Victoria's Secret เนี่ยได้กลายเป็นแบรนด์เครื่องแต่งกายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ตามรายงานของ Brand Index นะครับ โดยมีรายได้สุทธิเกือบ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ ความสำเร็จของ Wexner และ Victoria's Secret นั้นสวนทางกับเส้นทางชีวิตของเรมอนนะครับผู้ที่ก่อตั้งแบรนด์ดังกล่าวขึ้นมาด้วยมือตัวเองชีวิตของเรมอนเนี่ยพังทลายลงหลังจากขายกิจการให้ Wexner โดยหลังจากขายกิจการให้ Wexner เนี่ยทางเรมอนเองก็ได้ดำรงตำแหน่งประธานของ Victoria's Secret ต่อไปอีกประมาณหนึ่งปีนะครับก่อนที่จะออกไปเปิดแบรนด์ของตัวเองอย่าง My Child Disney ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกและแคตตาล็อกสำหรับเด็กนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ระดับ high-end ในซานฟรานซิสโกแต่ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดที่ไม่ดีนะครับโดยเน้นไปที่ผู้ปกครองที่มีรายได้สูงมากจนเกินไปและสถานที่ตั้งของร้านเนี่ยก็ไม่อยู่ในทำเลที่ดีนักนะครับทำให้เขาต้องประสบปัญหาอีกครั้งหนึ่งหลายปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครอบครัวเรมอนเนี่ยได้หย่าร้างกันและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม Roy Raymond เนี่ยก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดจากสะพานโกลเด้นเกตโดยทิ้งลูกๆสองคนที่ยังอยู่ในวัยรุ่นไว้เพียงเบื้องหลังเพียงเท่านั้น ต้องบอกว่ามันคือเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับซึ่งไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใดที่ทำไมชอนปาร์เกอร์ถึงได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้กับมาร์คซักเบิร์กฟังนะครับมันคือบทเรียนเช่นเดียวกับที่ Friendster หรือ MySpace เจอนะครับเมื่อ Facebook ได้ขึ้นมาครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จในท้ายที่สุด เรื่องราวของเรมอนเนี่ยเหมือนเป็นคำเตือนจากชอนปาร์เกอร์ว่าแม้คุณจะคว้าโอกาสที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนที่ Roy Raymond เจอโอกาสทางการตลาดของ Victoria's Secret แต่มันก็ยังมีโอกาสพลาดได้นะครับเหมือนที่ Friendster หรือ MySpace ได้พบเจอโอกาสในตลาดเครือข่ายสังคมออนไลน์ก่อนที่ Facebook จะก่อตั้งขึ้นมาด้วยซ้ำ Wexner เนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และทักษะที่ดีกว่าและคิดหาวิธีการที่จะทำมันให้ประสบความสำเร็จนะครับเขาทำให้ชุดชั้นในเซ็กซี่เนี่ยกลายเป็นเรื่องธรรมดาของสาวชาวอเมริกันและทำให้เราเชื่อว่าการลงทุนในสิ่งที่อยู่ใต้เสื้อผ้าของเราเนี่ยที่ไม่เคยมีใครมองเห็นในอดีตนั้นก็สามารถประสบความสำเร็จได้และมันสะท้อนให้เห็นว่าโลกของเราและวิธีการแก้ปัญหาต่างๆในโลกของเรานั้นมันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Roy Raymond และแบรนด์อย่าง Victoria's Secret ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักธุรกิจที่น่าสนใจที่ผมจะเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story เนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ